สวัสดีครับ วันนี้พากันมาที่อำเภอพบพระนะครับ จังหวัดตากนะครับ ที่นี่ก็เป็นบ้าน 18 ผมพามาดูตัว DN988 นะครับที่ คนในพื้นที่นะครับปลูกเพื่อ เก็บฝักด้วย แล้วก็ ใช้ต้นนะครับ ใช้ต้นระบบต้นระบบรากที่ต้องแข็งแรงนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะปลูกพริกนะครับ ปลูกพริกกันในร่อง เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆที่เขาปลูกพริกกันแล้วเขาสางใบออกยังไงนะครับ สังเกตครับ ในร่องนี้ครับเขาจะสางใบออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ปลูกพริกอยู่ด้านล่างนะครับ คนที่นี่นะครับต้องอาศัยนะครับ ต้นข้าวโพดนะครับ ต้นข้าวโพดที่มีความแข็งแรงทนทาน สามารถยืนต้นได้ดีนะครับ ต้นแข็งต้นใหญ่นะครับ เพื่อ ไว้ค้ำยันต้นพริกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบต้นระบบรากใกล้ๆของตัว DN988 ครับใน ร่องในแปลงเลยนะฮะ นี่ฮะ ของเรานะครับลำต้นจาก ต้นใหญ่แข็งนะครับ แล้วระบบรากนะครับค้ำยันดีมาก ระบบรากดูครับรากใหญ่ เพราะตัวนี้ เวลาหักข้าวโพดแล้วเนี่ยครับ ต้นจะต้องยืนอยู่ได้ แล้วก็ลำต้นที่แข็งเนี่ย เพื่อรองรับ นะฮะต้นพริกนะครับ ต้นพริกที่มันจะโตขึ้นมาแล้วเขาจะสานให้ไว้ค้ำยันต้นพริกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆนี้นะครับเขาจะสานกันอย่างนี้เลย แล้วตัวลำต้นของดีเราครับนะครับ ต้นจะใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่แข็งนะครับ แล้วก็ดูสางใบตั้งแต่ ไหมยังไม่ยุบเลยนะครับเพิ่งออกเกสรเพิ่งฟุ้งๆนะครับ ในพื้นที่ส่วนใหญ่พื้นที่อำเภอพบพระนะครับ จะทำกันแบบนี้ ก็ ฝากไว้ด้วยกับตัว DN98 ลำต้นใหญ่ แข็งระบบรากดีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ